ครับพี่น้องวันนี้เฮามาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเนาะสิเอาคุณแม่เพิ่นมานั่งข้างนอกพี่น้องเพิ่นบ่สำบายมาอยู่ข้างนอกมันจังสว่างๆแน่เนาะนอนอย่าตีเคียงเด้อมื้อนี้ให้นอนหมดมื้อนอนสามมื้อห้ามจมพร้อม
โอ้ย
จมก็เมียล่ะเสียงก็แหบก็แห้งแล้วมื้อนี้เขาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็สร้างอันใดก็ได้นอนอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงนี่บ่ต้องปาก <laughs> หมอนคือนอนสูงแท้หมอนมันบ่เป็นข้ออันเก็บข้อบ่
แมว
เสียก็ใส่ตัวฮัดโพดมันหุนหวยเปิดพัดลมมาแล้วนะ
มันบา
อั
บ่ได้หัดละ
นนี้เพิ่นเฮ็ดหยังก็ตั้งนี่
อันแนวหมูอันหัวครับ
โอ้อันนี้เพิ่นใส่แนวหมูหัวเพิ่นมันอีหยังทางในเนี่ย
ใบดาดใบเป้าครับ
ไปดาดไปเป่าโอ้น้องอันที่น้องตั้งเพิ่นมาเฮ็ดให้คุณแม่เพิ่นนำมันเป็นหยังคือได้หมูหัวแม่ปวดหัวบ่หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
ปวดหัว
พลิกมาพี่พลิกมาพี่ให้ FC เพิ่นเบิ่งหน้านี่นะมันปวดหัวนำบ่
อืม
พอได้มาถามข่าวให้เด้อพี่น้องเด้อมี FC ห่วงเจ้าหลายหลายแม่ให้เพิ่นให้กำลังใจหลายเพิ่นว่าคุณแม่จะลาหายไวเด้อว่าซั่น
จ๋าว่าอิหยัง
น้องตั้งก็ดูแลอยู่นี่ประเด็นต่อไปก็สิกินข้าวบ่แม่นบ่น้องตั้ง
ครับ
เพิ่นจะเอาข้าวน้ำมาให้แม่จันลาได้หยังให้เรากิน
ก็หลายอย่างอยู่
ไปซื้อมาบ่
ครับ
ไปซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นไปเอากับข้าวอยู่มาคุณแม่กินมื้อนี้ก็จะบ่ให้ไปไสให้นอนอย่างเดียวคันไข้แน่มีแต่อยากลุกโลดเพิ่นเคยไปเคยมาเนาะพี่น้องให้เราพักผ่อนเราสิพักเราสิอยู่ได้บ่สามมื้ออันถ้ามีแมงวันเพิ่นก็บอกสิบอกอันเล็กน้อยเอาอันมาครอบให้เนาะแม่ถ้ามีแมงวันจะบอกผมเด้อถ้ามันกวนถ้าเจ้านอนบ่หลับนะ
อืม
อันให้เขาเอามุ้งครอบมาครอบให้อันพัดลมตัวสีขาวบ่เพิ่นเอาไป
สีเขียว
โอ้ตัวสีเขียวโอ้มีสองตัวมันร้อนพี่น้องมันร้อนมันเอามันต้องได้เปิดพัดลมถ้าอันให้เราไปอยู่หลังบ้านมันสิได้ย้ายค่าแรงมากก็ได้ย้ายแดดกับมาเผาอันอยู่นี่บ่ได้ย้ายนี่เดี๋ยวจะอันให้เขาไปซื้อพัดลมอีกสองตัวเพราะว่ามันบ่เย็นเนาะพี่น้องตัวนึงมันพี่น้องเพิ่นยืมไปมันคือหมุนแน่บ่หมุนแน่แม่มันสิตายแล้วบ่นะ
อืม
พัดลมเพิ่น
มันน่ะแนวโลกมันสิตายมันโดนแล้ว
มันโดนเนาะก็คือให้เขายืมไปเยอะสั่นตัวของตัวบ่ดี
บ่ตัวนั้นมันเขาอันนี้แม่ขี้คร้านทอด
อ๋ออันเมื่อคืนนี่อาการเป็นจังไดก่อนเมื่อคืนให้เว้าสู่ฟังหน่อยให้ FC เพิ่นฟังหน่อย
มันเมื่อยแล้วมันหายใจบ่สะดวกมันแน่น
ท้องเจ็บบ่บัดนี้
แล้วมันหลุด
เจ็บท้องพร้อม
แม่นถ้าเฮาร่างกายเฮาหายใจบ่สะดวกแล้ว
คุณหมอเพิ่น
ลำไส้เฮาสิดัน
คือว่าลำไส้บ่ดี
บ่ดีมาแต่ใดแล้วลำไส้
เพิ่นว่าอันเจ้าเป็นโรคกระเพาะเป็นลำไส้อักเสบบ่
แม่น
ประมาณนี้แหละเพิ่นเว้าให้พ่อเด่นฟังเนาะ
ลำไส้ ลำไส้บ่ดีอีหลีอะนะ บ่ดีมาแต่น้อย
คือว่ากินข้าวบ่ค่อยเป็นเวลาจังซี่นะพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮาเนาะหิวยามใดก็กินยามนั้นจังซี่ลางเทื่อไปเฮ็ดเวียกมาไปหาอยู่หากินมาก็ไปจังซี่พี่น้องกินมันบ่กินข้าวบ่ตรงเวลาว่าง่ายเนาะ บ่ายโมง2โมงจังซี่นะยามมื้อเช้าก็4โมงจังซี่เนาะแม่กินมันก็เลยบ่ค่อยตรงเวลา มานอนพักแก้วบ่บัดนี้เดี๋ยวเขาเอาข้าวมากินซะก่อนกินแล้วกินยาแล้วก็จังนอนต่อ อันนี่ได้ในห้องเมื่อคืนนี่บ่แม่
ห่มซุมื้อ
ห่มซุมื้อโอ้ น้องตั้งเป็นคนเฮ็ดให้คุณแม่ได้พี่น้อง วันนั้นให้มันร้อนบ่เฮาใส่น้ำร้อนบ่
เอาอบใส่น้ำร้อน
โอ้เพิ่นเอาน้ำร้อนอันตัวนี้เป็นน้ำร้อนถ้าน้ำเย็นมันสิบ่มีแฮงเนาะ
ลวกแล้วก็
ให้เพิ่น
เอาน้ำร้อนมันมาจุ่มเสา
ครับ
เอาผ้าลงจุ่ม
คือว่าให้เพิ่นออกมานอนข้างนอกพี่น้องมันจังอันแจ้งดีเนาะข้างในมันอันอับโพดมันลมมันบ่ทอถ้ามันร้อน เดี๋ยวนี้มันช่วงหน้าร้อน จักหน่อยกินข้าวได้แม่เด้อ ครับอันตอนนี้น้องตั้งเพิ่นก็อัน
เอาไว้ก่อนก็ได้
ก็ไอ้หยังก่อนฮะ
อันนั้นครับ
ไอ้หยังก็ชื่อลืมแล้ว
ไอ้โอ๊ตครับ
ฮะ
ไอ้โอ๊ต
ครับผมไอ้โอ๊ตเนาะไอ้โอ๊ตเพิ่นแต่งกับข้าวให้คุณยายได้หยังให้คุณยายกิน
มีทอดปลาพอกับไส้กรอกกับหมู
สามร้านบ่มีอันข้าวผัด
บ่มีข้าวผัดบ่
แม่นเบิดซุร้านล่ะ
บ่มีก็มีจังซี่ก็เรากินได้อยู่ดอกเพราะว่าเราตัวนี้มันก็อาหารอ่อนๆเนาะไปยกไปให้เราบัด
เอาไปมันก็ได้
แต่งข้าวกับข้าวให้คนป่วยกินพี่น้อง ให้คุณแม่เพิ่น แนวเรามักก็บักม่วงสุกล่ะ ม่วงสุกบ่ายข้าว บ่มีดมานำน่ะ มีดมาปาดบักม่วงให้เรากิน นี่ล่ะอันกินแล้วเอาไปไว้ไกลๆเราบักม่วงเพราะว่ามันสิมาตอม ให้น้องตั้งป้อนก็ได้ เอาน้ำมานำน้ำมาใส่ล่ะ กินน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
โอ้ กินน้ำเย็นบ่ได้
<laughs> แต่ว่าคุณแม่นี่เป็นคนมักกินน้ำเย็นเด้ คันเพิ่นบ่เป็นหยัง เพิ่นบ่กินน้ำมันร้อนเนาะก็กินอยู่แหละแต่ว่าคันบ่ได้กินน้ำมัน
เอาน้ำมันอ้วนกินบ่หั่น เอ้า
ได้กิน
แซ่บ เอากระติกมาโลดมันเซาเย็นแล้ว
บ่
อดเอา อย่าฟ้าวกินน้ำเย็นเด้อ อดเอาจักอาทิตย์นึง
ดอกมันเซา
เพราะเราเป็นคนมักกินน้ำเย็นนะพี่น้องมันแดดร้อนมันก็กินเนาะอยู่แล้วล่ะเนาะยายแต่ว่าบัดนี้เฮาบ่สำบายเฮาก็กินน้ำอุ่นไปก่อน อันบักม่วงอันนี้บ่เขาเอิ้นบักม่วงหยัง ม่วงแก้วบ่ กินให้มันกินหลายๆเด้อกินแล้วก็นอน ผมบอกให้ฟังเด้ห้ามไปไสเด้เห็นบ่ล่ะมันลอยไปเฮ็ดเวียกเด้ใครเนี่ย <laughs> นอน เพิ่นไปเฮ็ดสวนเพิ่นก็แก๊กๆหั่นล่ะบ่เซาเที่ยกลับไปกลับมาน่ะก็ว่าปวดขาอยู่นั่นล่ะย่างบ่เซา
มาแล้วแม่มากิน
เจ้าคนป่วยกินก่อนโลดเดี๋ยวให้น้องตาเพิ่นมาป้อน
นอนนอน
เพิ่นเห็นผ้าขาวเพิ่นแอวแล้วบัดนี้แอวมาแล้วบัด
เสือ นอน
นอนลง นอนลง
ย่าน
นอนลง
เตี้ย
นอนลง
โอ้เพิ่นฮู้จักกันตัวน่ะ
เออมันย่านแต่ตะเตี้ย
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องพี่คุณแม่เพิ่นได้หยังกินแน่เนาะเอ้าปลาแห้งยำได้บ่ล่ะแม่
ได้
แข็งบ่ตั้งปลาแห้ง
บ่แข็งปานใดครับ
คืออันเนื้อหมูซั่นมันคือยุ่มดอน
หลายร้านแล้วว่าสิซื้อโจ๊กมาเฮ็ดให้เพิ่น
ข้าวเจ้าเฮาก็มีตัวบ่แม่นบ่ทั้งต้มหม้อก็ได้คันอยากก็เราอยากจะอยากข้าวเจ้าว่าซั่น
เพิ่นอยากเพิ่นอยากเพิ่นอยากเร็วมันเพิ่น
คือแม่เจ้าอยากข้าวเจ้าว่าซั่นอยากบ่คือกินข้าวเหนียวก็ได้ แต่ว่าเขาเจ้าว่าลำไส้เจ้าบ่ดีเด้
ตอนบ่าย ต้มข้าว
ยำโดน
ต้มข้าวอยู่เนาะตอนบ่าย
ๆอยากกินต้มข้าวก็บอกเขา
อยู่โรงพยาบาลเขาอย่าง
แม่
เป็นประกาศ
เออกินกินรสเจ้าน่ะกินมันอิ่ม
เพิ่นประกาศงานนั่น
กินให้ FC เพิ่นเบิ่งแน่นี่จัก
เพิ่นจัดสองหลังเลยเด้อครับ
เออคุณแม่
สองหลังมันประเภทหลังนึงเลยค่ะ หมายความว่าเรืออยู่แค่ ยายเราคือเมื่ออยู่บ้านนอนบกคุณน่ะ
เอาเพิ่นก็สิมาแหล้ว
เว้าค่อยๆเว้าค่อยๆคืออย่าเว้าแฮงหลายก็สิเจ็บคออีกละก็สิยากผัวอีก จะไปให้ไปว่ามันเด้อบัดนี้
บ่บ่
เออสิตายก็ย้อนมันน่ะบ่อันมันสิตายมันก็งุ้มก็ซ่าเอาอยู่นั่น จะไปว่าให้มันเด้อบัดนี้
แบบว่า
ว่าจะว่าเขาว่าเขาอย่าว่าเขาบ่แย่งบ่เบิ่งเจ้าของมีผู้เดียวนี่แหละเขาบ่เบิ่งอยู่เนี่ย ผัวบ่งุ้มบ่ซ่าเอาผู้ใดสิบ่งุ้มบ่ซ่าเอาอยู่นี่
มันต้องกัดข้าวใหม่นะครับ
สิกินกับบักม่วงหรือกินกับอันนั้น กินทั้งบักม่วงบ่
เพราะว่ามันมักแต่ผลไม้
เออเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิมักม่วงสุก
มะม่วงผลไม้
เพิ่นไปตลาดนี่ซื้อม่วงมาให้แม่ได้หน่อยนะครับประเด็นก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะคุณแม่เพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้ว มื้อวานนี่เพิ่นก็สิเจ็บท้องหนักละมันก็จิ้วเข้าแล้วเพราะว่าเรา กินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะผู้เฒ่าคือว่าร่างกายบ่แข็งแรงคือผู้หนุ่มล่ะ
อย่างนี้
นะ
เสียงติ๊งๆนี่มีแต่ FC เพิ่นโทรมาถามเด้นี่เพิ่นทักมาถามเจ้า ว่าแม่จันลาเป็นหยังเป็นหยัง ก็คือพอเรียนเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นอันกะโรคกระเพาะกับว่าเราว่าเราหันใจบ่อิ่ม เพราะว่ามันเป็นหยังก็แม่โรคเจ้าก็โรคหืด
ไทรอยด์
ไทรอยด์เพิ่นเป็นไทรอยด์บัดนี้มันหันใจบ่ค่อยอิ่มนะพี่น้องบัดนี้แล้วเราเจ็บท้องนำ
ความดัน
มีเมื่อคืนนี่เป็นหนักสุเที่ยเราเป็นจังไดส่วนเราไปหาหมอคุ้มไปหาหมอก็บ่ไปดอกอดเอา ก็แสดงว่าบ่เป็นหนัก คันลาวอดได้แสดงว่าบ่เป็นหนัก คันอดบ่ได้นี่แสดงว่าเป็นหนัก ก็พาลาวไปเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่เทิงขับรถก็บ่เห็นหุงนำคืนเนาะ ขี่รถบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เมื่อคืน <laughs> มาคนลงนั่นก่อน มันทางโค้งมันหลายเนาะบ้านเฮาเนาะ ทางโค้งทางเลี้ยวจังซี่มันหลาย
เจ็บตาบ่ เจ็บตาบ่
แก้ว
คือใจสิขาดนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้ ผู้ขับรถก็แฮง <laughs> ใจฮ้อนนำบาดนี่ เอาป้อน ป้อน ป้อนจักหน่อย นะครับพี่น้อง พ่อเด่นก็สิจบไปส่ำนี้เนาะ ให้คุณแม่เพิ่นกินข้าวซะ กับน้องตั้ง พ่อเด่นมาถามข่าวให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ให้ลาวนอนข้างนอกพี้แหละเนาะ สัก 3 มื้อให้นอน บริการบริสุทธิ์นะ ไปนอนทางในมันก็สิอันนั้นเนาะ ครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ กับหลักต่างไว้เพิ่น บ๊ายบาย